ไลฟ์สดเหรอ
ฮัลโหลสวัสดีครับผมตอนนี้ เอฟ ซี กำลังอยู่กับช่องบูมน้อยแฟมิลี่ครับ
ข้าวค่ะ
กับป้าถอนป้าถอนทำอะไรกินกับหมวยวันนี้
ยำปลาหมึกยำยำรวมมิตรเนาะ
เต็มเลยเนี่ย
ยำรวมมิตร
อาหารทะเลนึ่งกุ้ง
นึ่งกุ้ง
อันนี้ปลาแซลมอนบอก
แซลมอน
โอ้โหแซลมอนนะครับ
เขาเอิ้นฮอดบ่ถึก
โอ้โห
แซลมอน
เขาจะเอิ้นปลาเลมอนดิ
แล้วก็นี่นี่เนี่ยเยอะแยะ
เดี๋ยววันนี้จะพาอัน
หอย อันนี้อีก
เอฟ ซี มากินเนี่ยอันนี้มีหมึกสายด้วยนะ
ค่ะ
ฮอทดอกด้วยวันนี้จะพาป้าถอนกลับบ้านนะครับ
อันนี้อะไรนะไอ้กุ้ง
ไข่ไข่ทอดกุ้งของน้องบูม
ไข่ทอดกุ้ง ไม่ไม่ของบูมอะบูมบูมเหลือเหลือเด่น
อ๋อ หอยนางรมก็มีนะครับมีหลายอย่างเลยนะครับ วันนี้จะพาป้าถอนกลับบ้าน <laughs>
คนทั้งบ้านเป็นฝั่งอะ
ป้าถอนคิดถึงลุงม็อกไหมนี่
ฮะ
คิดถึงลุงม็อกไหมครับ
ไม่คิด
<laughs> เอาไม่คิดถึงลุงม็อก
อ้าว ค่ะ
ลุงม็อกคิดถึงป้าถอนแย่เลยตอนนี้นะ
เนาะ
อืมนะครับ
เงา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 
อย่าลืมมากินด้วยกันนะครับแล้วก็ บุมนอกจากนี้พี่นงเยายังเตรียมอะไรนะครับวันนี้
ของปลูกเต็มอยู่นั่นใช่ไหม
มีของปลูกด้วยนะครับเอ่อมะละกออะไรนะเม็ดเม็ด
อ่ามะละกอไอเขาเรียกอะไรของพันธุ์อะไรนะที่ลืมละ อะไรไม่รู้ไอเม็ดมันโลละสองหมื่นอ่ะ
เม็ดเม็ดโลละสองหมื่นนะครับ
ก็ให้ไปปลูกกัน
ก็ มีหลายอย่างเลยนะครับที่พี่นงเยาให้บูมน้อยกับป้าถอนวันนี้นะครับก็ถือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ้อย ของฝาก
ผู้ผู้ให้ ผู้ผู้ให้ เวลามันเติบโตขึ้นเราก็จะได้จดจำตลอดตลอดตลอดนะครับ
ให้ต่อ ต่อ ก็จะมีอ้อยสุพรรณห้าศูนย์
มีอ้อยสุพรรณด้วย
อ้อยแดงค่ะอ้อยสุพรรณห้าศูนย์
แล้วก็อ้อยดำด้วยแบบนี้
อ้อยคั้นน้ำอ่ะ
อืมครับ
แล้วอ้อยยาวอ้อยแดง
ครับ
แล้วก็มีไอ้ต้นไหน อะไรอะ ท้อ
อ๋อต้นท้อ
ทอนท้อหลายต้นอยู่แต่ว่าอะโวคาโดนี่เดี๋ยวจะตอนไว้ให้ถ้ามาตอนหน้าตอนนี้มันมีแต่เพาะแต่ยังไม่ได้เอาใส่ถุงไว้
ครับ อืมครับ
เพาะ แต่ว่าถ้าเพาะเสร็จเดี๋ยวจะต่อยอด
บูม พอดีนะครับอ่าพ่อกับแม่พี่หมวยก็เป็นเกษตรกรพวกนี้ด้วยครับก็จะ
ก็เลยว่าอยากฝากของไปปลูกก็มีกล้วยหอมเขียว
ครับ ครับ
กล้วยไข่ สาคู
เราก็จะดูแลดูแลให้ดีที่สุดนะครับสมกับผู้ให้นะครับเต็มใจให้จริงๆนะครับแล้วก็ก็ถือว่าหายากเนาะเหมือนกับมะละกออย่างเงี้ยอืม
หลายอย่าง ตื่นกับ ตื่นกับถอนไปแต่เช้าเข้าป่า
ครับ
เข้าป่าหลังบ้าน
นะครับต้องขอบพระคุณพี่นงเยาว์มากๆนะครับวันนี้ก็มาแบบ โอ้โห อากาศก็ดีอาหารก็แบบโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับวันนี้ <laughs> นะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปดูพี่หมวยก่อนว่าทำอะไรนะครับ อ้าว อันนี้ พี่หมวยทำอะไร โอชาโอ้โห
น้องอยู่ในรถ
นี่อย่างลูก
น้องอยู่ในรถ
โอชาแต่งตัวหล่อเลยวันนี้นะ
รอ
เป็นอย่างเป็นอย่างสิไปอย่าง
น้องอยู่ในรถ
ครับ มัน วันนี้ก็จะกลับนะครับเดินทางกลับ หืม สิไปอย่างอ่ะ
เอาบูมาทานข้าว
จ้าพี่ หมวยหมวยเมื่อกี้ขับไหม อันนี้พี่หมวยก็ กินอิ่มแล้วนะครับ เอาอิ่มอิ่มแล้วพอดีเมื่อกี้บูมน้อยไป เอารถไปเช็คนะครับ กับพี่ปุ้ยต้องขอบพระคุณพี่ปุ้ยมากๆนะครับ ก็คือพี่ปุ้ยก็คือลูกสาวของพี่นงเยานะครับ เอากินอิ่มกันแล้วเหรอ
อิ่มกันหมดแล้ว
เอา
เหลือบูมคนเดียว
ใช่
โอ
เหลือบูมคนเดียวอิ่มกันทุกคนแล้ว
้ เอากินอิ่มหมดแล้ว
เหลือบูมคนเดียว
อ๋อ
เหลือบูมกับปุ้ย
โอเคนะครับ เดี๋ยวบูมจะลงกินข้าวก่อนนะครับสำหรับไลน์นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสบูมแล้วก็จะมามานี่ตลอด
มาเลยจ้า
นี่ยังก่อนใช่
มาทีหลังอย่ามาคนเดียวนะ
<laughs> นี่ยังก่อนใช่
บูมบอก อาหารยังไม่หมด
สิไปยัง
อาหารเต็ม
ขนม
ขนมอยุใส
ขนมไม่ซื้อด้วยขนม
อยู่ไหน
ขนม
โบทาอยู่กับยายไหมลูก
<laughs>
ขนมขนม
ขนมอยุใส ฟังพ่อหน่อยไปเอาขนมไหมลูก
หนมอยู่ไหน
ขนมอีหยังลูก
ในไอ้ ในครัวมีไหม
ขนมในรถบ่มี อืม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณพี่นงเยาว์ขอบคุณมิตรภาพดีๆนะครับ
แม่หนูจะกินหนม
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่สนับสนุนนะครับ สวัสดีครับ